สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักล้วนๆเลยค่ะ คิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นการดูเรื่องของความรัก ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อยากจะฝากไว้เลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามให้สมายด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ สมายขอเกริ่นสักนิดนึงว่าการดูดวงเรื่องความรักนั้น สมายต้องแบ่งกลุ่มคนออกเป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มคนโสด กลุ่มที่สองนั่นก็คือกลุ่มคนมีคู่ค่ะ กลุ่มคนโสดนั่นก็หมายถึงคนที่โสดสนิทนะคะ คนที่มีคนเข้ามาจีบ คนที่กำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งกำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มคนโสดนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่ยังไม่ได้ตกลงปลงใจกันเป็นแฟนถูกไหมคะ ส่วนคนมีคู่ก็ไม่ยากค่ะ นั่นก็หมายถึงคนที่คบกันมาแล้ว คนที่คบหาดูใจกันแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่แต่งงานเป็นครอบครัวกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นกลุ่มของคนมีคู่นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ว่าเกณฑ์เรื่องความรักของคุณในเดือนตุลาคมนี้ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลย นั่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์กลุ่มที่เป็นคนโสดนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยชาวสิงห์มีเสน่ห์มากๆ แม้ว่าตัวคุณเนี่ยจะไม่ได้มองหาเรื่องความรัก ไม่ได้มีความต้องการเรื่องความรัก แต่ตัวคุณกลับดูมีเสน่ห์ขึ้นมา ในสายตาของเพศตรงข้าม ในสายตาของบุคคลอื่นนะ แล้วมันทำให้ในช่วงนี้เนี่ยมัน มันมีเกณฑ์เป็นไปได้เลยนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะมีคนเข้ามาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนน่ะ เออ มากกว่าหนึ่งคน หรือตอนนี้เนี่ยที่ใครมีคนเข้ามาชอบคุณหนึ่งคน อาจจะมีคนอื่นที่เขาไม่เปิดเผยตัวตนว่าเขาชอบคุณก็เป็นไปได้นะคะ เพราะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่ามีคนที่มาขายขนมจีบมา มีคนมารุมรัก มีคนมารุมชอบอะ คนโสดถือว่าเสน่ห์แรงมากเลยนะ อ่า ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่คุณชอบเนี่ย คือสมัยไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นหนึ่ง ว่าเป็นคนที่หนึ่งหรือคนที่สอง อันนี้ไม่สามารถบอกได้ แต่โดยลักษณะโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ สมัยมองว่าคนที่คุณชอบเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกสักเท่าไหร่ เหมือนกับเป็นคนลึกลับน่าค้นหา ไม่ใช่เป็นคนน่ากลัวนะ เหมือนกับเขาเงียบๆไม่ค่อยเปิดเผย แบบอมยิ้มนิดๆ มีเสน่ห์หน่อยๆ อะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นบุคลิกที่คุณชอบนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เขามี บุคลิกหรือไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกับคุณไปเลย อันนั้นก็เป็นคนที่คุณชอบได้เช่นเดียวกัน เพราะคุณอยากจะทำการศึกษา หรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะเออรู้จักเขาให้มากขึ้นนะ ถ้ามีคนมาจีบคุณแล้วเป็นแนวนี้เนี่ยไม่ไม่เสียโอกาสนะคะที่คุณจะเปิดใจคุยกับเขาก็ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะ ส่วนคนที่กำลังมีคนคุยอยู่หรือว่ากำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่นะคะ อยากจะบอกเลยว่าในเดือนตุลาคมนี้ไม่รู้ทำไม คนรอบข้างมักจะมีส่วนร่วมในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์เหมือนกับว่าคนรอบข้างมีผลต่อการตัดสินใจของคุณเนี่ยค่ะไม่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่คุณกำลังศึกษาดูใจกับคนคนหนึ่งอยู่เนี่ยคุณจะตัดสินใจเดินหน้าหรือคุณจะตัดสินใจพอแค่นี้เนี่ยมันจะมีคนรอบข้างเข้ามาร่วมตัดสินใจ ซึ่งบุคคลนั้นอาจจะเป็นเพื่อนหรือญาติสนิทหรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ตามแต่นะคะแต่มันมีเกณฑ์เป็นไปได้มากๆเลยที่คนรอบข้างเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจและความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคุยกันหรือกำลังศึกษาในครั้งนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยนะว่ามันทำให้เกิดความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ค่ะถ้าไม่ใช่ตัวคุณหวาดระแวงเขาคนนั้นเขาคนนั้นก็อาจจะหวาดระแวงในตัวคุณคืออาจจะเกิดการหึงหวงอาจจะเกิดการไม่ไว้วางใจกันหรืออาจจะเกิดเอ่ออารมณ์ที่แบบทำให้นอยๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นไปได้นะแม้กระทั่งว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยแต่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นแบบนี้เหรอเขาทำแบบนี้เหรอเขามีพฤติกรรมแบบนี้เหรอคุณก็เริ่มที่จะไม่ค่อยไว้ใจแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะคะพยายามดูกันให้ดีๆนะ อีกนิดนึงนะคะที่มันเด่นชัดมากในเดือนตุลาคมนี้สมัยขอเสริมให้สักนิดนึงคือเอ่อตรงนี้ไม่สามารถระบุชัดเจนว่าเป็นคนโสดหรือคนมีคู่นะเหมือนกับอารมณ์ประมาณที่เพิ่งเลิกกันไปอะค่ะเพิ่งเลิกกันไปหรือว่าเป็นคนที่เคยศึกษาดูใจกันแล้วแล้วก็หยุดขาดการติดต่อไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะในช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดถึงคนเก่า นะคะเหมือนกับว่าเพิ่งเลิกรากันไปหรือเลิกแต่ว่ายังยังไม่ได้เลิกสนิทอะไรอย่างเงี้ยคุณหวนคิดถึงเขาค่ะคุณหวนคิดถึงคนที่คุณเคยคุยด้วยค่ะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้เลยนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะอยากได้เขากลับมาคืนอยากจะกลับไปคุยอยากจะไปสานสัมพันธ์เหมือนเดิมเอออะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเป็นความรู้สึกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะเกิดอารมณ์แบบนี้ในช่วงนี้สำหรับใครที่เพิ่งเลิกราหรือว่าเพิ่งเลิกคุยกับใครไปนะคะมันเหมือนกับตัดไม่ขาดอะเหมือนกับว่าเขาก็ยัง เขายังมามาคุยกับคุณอยู่ด้วยหรือเปล่าตรงนี้ไม่มั่นใจอะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานหรืออาจจะเกี่ยวข้องในไลฟ์สไตล์ที่มันยังวนเวียนมันยังเจอกันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งในชีวิตคุณที่มันจะต้อง เติดต่อกันกับคนเก่าคนนี้อยู่นะ คือไม่สามารถที่จะบอกเจาะลึกได้ขนาดนั้น แต่แต่มันมีเกณฑ์เป็นแบบนี้ที่ คนเก่าคนนั้นเนี่ย ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณพูดแบบนี้แล้วกันนะคะ เออ มันมีส่วนใดส่วนหนึ่งนะ ที่ยังได้มาเจอกันอยู่ แล้วทำให้คุณคิดถึงเขามาก คุณอยากกลับไปคืนดีกับเขามาก อันนี้ไม่สามารถตอบให้ได้จริงๆว่าคุณควรจะกลับไปหรือไม่ควรกลับไป ให้ใช้ตัวให้ใช้ใจตัวเองเป็นที่ตั้งดีกว่านะคะ ต่อมาเรามาดูที่คนมีคู่กันบ้างนะ คนมีคู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เป็นช่วงที่ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ชัดเจนมาก แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร เป็นความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ อาจจะทำงานแล้วความคิดเห็นไม่ตรงกันสำหรับใครที่ทำงานด้วยกันเป็นคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เปิดบริษัทด้วยกันหรือมีหน้าร้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ความคิดเห็นไม่ตรงกันค่ะ ขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะ ทะเลาะกันบ่อย งอนกันบ่อยนะ หรืออาจจะมีหลายอย่างที่ความรู้สึกหรือความคิดไม่ตรงกัน ทัศนคตินิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร ถ้าเกิดว่าคุณไม่วีนหรือวีนแตกก่อนนะ ถ้าคุณวีนแตกมันจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คนมีคู่ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ ต้องพยายามควบคุมจิตใจ คุณจะรู้เลยว่าคนที่เขาเป็นแฟนคุณเนี่ย เขาดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าแฟนคุณเป็นคนดี และบางทีเนี่ยเขายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเอาใจคุณ เพื่อที่จะทำให้คุณสบายใจ คือเขายอมถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณก็ยังเหวี่ยง คุณก็ยังวีนใส่เขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นพิจารณาตัวเองด้วยนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ เขาดีขนาดนี้แล้ว คุณยังใส่อารมณ์เต็มที่กับเขาอยู่อีกหรอ นะ อ่า โอเคค่ะ โดยรวมก็คืออยากจะให้คนมีคู่นะนะ ควบคุมอารมณ์และควบคุมจิตใจของตัวเองนั่นเองค่ะ พยายามประคับประคองความรักของตัวเองไว้ด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ